สวัสดีครับ ถ้าในกรณีที่ตัวหนังสือไม่คมชัดนะครับ ให้เราเข้าไปดูนะครับว่าการตั้งค่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็คลิกขวาครับ คลิก personalize ครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็ คลิกที่ display นะครับ display คลิกครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกคำว่า adjust clear type text นะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วตรงนี้ไม่ได้เคลียร์นะครับ turn on clear type อันนี้ไม่ได้เคลียร์ตัวหนังสือนะครับ มันเลยไม่ค่อยคมชัดนะครับ ให้คลิก ถูกนะครับ เห็นไหมครับความคมชัดขึ้นมาแล้วนะครับ ดูความแตกต่างนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ปุ๊บเห็นไหมชัดสีเข้มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เสร็จแล้วเราต้องคลิก next ไปนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ บันทึกนะครับ คลิก next ครับ เสร็จแล้วก็จะถามนะครับ ให้เอาแบบคมชัดสูงสุดเลยไหมครับ ของเรา เราไม่เอานะครับ เพราะว่ามันจะหนังสือตัวเล็กเกินไป คือผมตั้งไว้ที่800คูณ600เขาก็จะบอกว่า keep current resolution นะครับ ถ้าเรา keep current นี่ค่าที่ตั้งไว้ของเราดั้งเดิมก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไปคลิก change ตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับ เราก็เอา keep current ของเรานะครับ resolution 800คูณ600นะครับ ถ้าใครต้องการความคมชัดสูงก็ change เป็น 1920คูณ1080 ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคลิก next ครับ คลิก next ครับ คลิก next ครับ เห็นไหมครับเขาจะโชว์ให้ดูนะครับ ว่าความคมชัดมันต่างกันขนาดไหนนะครับคลิก next ครับ เห็นไหมครับความคมชัดต่างกันขนาดไหนครับ จากนั้นก็คลิก next ครับ จากนั้นคลิก finish เท่านี้เขาก็จะบันทึกเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปดูใหม่ครับ ว่าบันทึกหรือยังครับ adjust clear เห็นไหมครับ turn on clear type เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ ตัวหนังสือท่านก็จะคมชัดขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกปิดไปเลยครับ บทนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามบทต่อไปครับ สวัสดีครับ